ส่องทะเบียนรถด่วนเหลือมโผล่เลื้อยบนฝากระโปรงแท็กซี่ คอหวยจ้องตาไม่กระพริบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ โชเฟอร์แท็กซี่กลับผวาเลยนะคะ เมื่อเจองูเหลือมเลื้อยออกมาจากห้องเครื่องนะคะ มาโผล่ที่ฝากระโปรงรถนะคะ กลางถนน คอหวย แห่ส่องทะเบียนรถเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ เพจ Facebook เจ๊ม้อย วี พลัส โพสต์คลิปความยาวประมาณ สามจุดสามห้า นาทีนะคะ เป็นเหตุการณ์งูเหลือมเลื้อยออกจากฝากระโปรงหน้ารถแท็กซี่นะคะ ใครเห็นก็ต้องตกใจนะคะ โดยระบุข้อความว่า แฮชแท็ก แท็กซี่กำลังจะไปส่งผู้โดยสาร แต่งูเหลือมดันโผล่ออกมาหน้ากระโปรงรถ ต่างคนต่างกลัว งูคงหลบอยู่ในกระโปรงรถ หลังจากเครื่องร้อนงูคงทนไม่ไหว จึงต้องเลื้อยออกมา แฮชแท็ก งูเหลือมโผล่หน้ากระโปรงรถ และแน่นอนนะคะ เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ หลายท่านคงอยากได้ทะเบียนรถแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ทะเบียนรถแท็กซี่คันนี้นะคะ คือทะเบียน หนึ่ง มมคควาย หนึ่งสามเก้าห้า กรุงเทพมหานครนะคะ หนึ่งสามเก้าห้า กรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นแบบนี้เป็นใครก็ต้องตกใจนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สุดท้ายนะคะ งูเหลือมตัวดังกล่าวก็เลื้อยออกจากฝากระโปรงรถนะคะ ก่อนจะเลื้อยเข้าพุ่มไม้ริมทางนะคะ หลังจากแท็กซี่โชเฟอร์เขาจอดนะนะคะ บอกว่าแท็กซี่ก็คงบอกว่าทางใครทางมันไม่ต้องจองเวรกันนะ จากนั้นแท็กซี่เขาก็ถ่ายทะเบียนรถตัวเองออกมาโชว์แบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ คอหวยบางคนบอกว่าเห็นงูงูจะให้โชค แล้วที่สำคัญก็ส่องทะเบียนรถตามระเบียบนะคะ นี่เลยนะคะ หนึ่งสามเก้าห้า นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ แต่ว่าอย่าเจองูแบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะ ตกใจนะคะ สวัสดีค่ะ